นุ่ยบักงขนาดปีเวลาเครือมันง่อันลุกเต็มแล้วนะเขาเอามายืนเทียบนะเพียงพี่เนาะเครือบ,บ,บักง่ายนะุน่ยกับบักงเนาหน้่ยซําแขนซ้ําแขนในตัวนี้นี่เอาอันนี้ก็ต้องมันฝนตกแล้วมันไข่ยงกเนาะเบิ่งดีนะมีหมังโม่ร้อมเห็นบ่ หนึ่งหน่วยสองหน่วยแล้วยังหน่วยอื่นอาจจะอยู่ในนี่แหละนี่เนาะทายเห็นเอาปูได้เดี๋ยวมาฮิตฮกได้เด้ดเอตรงนี้สุดแล้วเนาะปีกล้วยกล้วยทนันีเป็นกล้วยที่ว่าซื้อทอดมาจากบัณฑพะบุรุษอันนี้เขาปลูกแบบออแกนิกปลอดสารพิษเนาะใส่น้ำมักจุลินทรีย์เห็นปะ เป็นก่อย่างง่ๆแบบนี้ขึ้นมาลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆจังสนะิเพราะว่าเป็นยามฝนมันก็นเลยวาหกแต่ว่าเป็นยังงเนาะมันสุดเลยดิกล้วยนี่เขาต้องมาเขาต้องซ่อมเด้อถ้าอยากให้เครือมันง่ญนะ่เนาะอยากให้ต้นมันง,นะงนรารา่ายจสิ่นี้เวลาใบมันขึ้นมาต้องซ่อมใบออกเนาะซ่อมใบออกให้เหลือให้เหลือแปดใบเนาะนับลงมาจะยอดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดประมาณนี้อันนี้เป็นเทคนิคเนาะการลูกกลวยเห็นไ้ให้ต้นมันใหญ่อ่าซอมสิเอ็มบอมันจะเป็นเครือใหญ่เวลามากหร้อว,ว่าสุดแล้วนะเด้ปีใหญ่อี๋อันนี้นาจะบุดได้แล้วตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะ เวลาเขาตัดออกมาเครือมันจะง่ายขึ้นไงบริษัทปีมันจะดูดดูดธาตุบำรุงเลี้ยงมันจะหนให้เครือน้อยเนาะเขาจงตัดออกนี่ปีนวยบักง่ายขนาดปีเวลาเครือมันง่ญ่อันน่ะซุกเต็มแล้วนะเขาเอามายืนเทียมนะเพียงพี่เนาะเครือบักง่ายนวยกับบักง่ายเนาะนวยซ้อแขนซ้ําแขนแขน,นี่ตังนี้นี่ปีไว้ก่อนแล้วเขาก็ซ่อมเลยเทคนิค กู้กลวยให้ใน้ำใดให้เครือมันใหญ่นะเขาต้องซ่อมอ้อทางลุ่มพวกนี้เป็นตัวหมายคขาว่าเป็นตัวญาติธาตุบำรุงเลี้ยงพวกอันใบทางลุ่มนี่นะม่ต้องญาติมันตายแนละมันต,ตายง่ายๆเดี๋ยวเขาก็ซ่อมอ้อเลยโดนรับบริจาคมาซ่อมนี่พกหลายนะญาติญาติงูกับป๋าน สอมออกเลยเอาสอมเอาไปนี่เคือคย่เลยเอาไปประมาณประมาณแปดหนึ่งสองสี่โอ้ออกหลายเพื่อนละตัวน,นั้นนะได้อันนี้นี่โอ้ยเออ ก็งามดิเอาลงมาคุมโคลนมันนี่แหละบดมันก็เพื่อยอ่ะถือว่าเรียบร้อยเห็นนะเบื้องปีนี้น่ๆกกอน เข้าไปแกงซื้ออยู่ตลาดในบ่บนธรรมดาเนีหน่วยใหญ่ทักนิดนี่เน,นาะแพงนะปีโอเคไปีวละ